รั้วพิกุลแดนดินถิ่นสร้างสรรค์ สถาบันสร้างคนดีศรีสง่า เกียรติยศปรากฏผ่านกาลเวลา นามสตรีพังงา สมภาคภูมิ ประพันธ์โดยผู้อำนวยการณัฐยาพรเสวตานนท์ พุทธศักราช 2562
ใต้ร่มรั้วพิกุลสตรีพังงา แหล่งปลูกปัญญาสูงค่าพาสดใส
จักร คือเครื่องมือฟันฝ่าอุปสรรคทั้งปวง
เรียนเด่นเล่นดีมีวินัย
บันได คือก้าวไปสู่ชีวิตที่ดีกว่า
ล้อมดวงใจใฝ่คุณธรรมนำสังคม
สีประจำโรงเรียน สีเขียวอ่อนและสีเขียวแก่
ประพฤติเหมาะดูจัญญามารยา
สีเขียวอ่อนหมายถึงความเจริญ
รักในชาติศาสตร์กษัตริย์คิดเหมาะสม
สีเขียวแก่หมายถึงความหนักแน่น
การดนตรีกีฬาน่าชื่นชม สร้างเพาะบ่มความรู้เรื่องลือนาม
อิงต้นให้ร่มเงา
เขียวอ่อนเขียวแก่แน่ประจำน้อมนำหลัก
มีดอกสวยงามกลิ่นหอมเย็นชื่นใจ อัตลักษณ์ของนักเรียนโรงเรียนสตรีพังงา
คำพ่อของสยา ม เศรษฐกิจพอเพียงเลี้ยงงดงาม ลูกทำตามพ่อสอนอย่างตั้งใจ สตรีงามสมนามงามสง่า มุ่งพัฒนาความรู้ผู้กมล สถาบันสร้างสรรค์
Education for All
เยาวชน
and All for Education
มานะอดทนสร้างชื่อระบือไกล
โรงเรียนสตรี
เขียวอ่อนเขียวแก่แน่ประจำน้อมนำหลัก
มีพื้นที่ 20 ไร่ 3งาน 10 ตารางวา
คำพ่อของสยาม
ประวัติโรงเรียน
เศรษฐกิจพอเพียงเลี้ยงงดงาม
โรงเรียนสตรีพังงาจัดตั้งโดยรัฐบาล เมื่อปีพุทธศักราช 2494 และจัดตั้งเป็นโรงเรียนประจำจังหวัดหญิง
ลูกทำตามพ่อสอนอย่างตั้งใจ สตรีงามสมนามงามสง่า
ในปีพุทธศักราช 2496 ปัจจุบันเปิดสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-6
มุ่งพัฒนาความรู้ผู้กมล สถาบันสร้างสรรค์เยาวชน มานะอดทนสร้างชื่อระบือไกล